มัดรวมคำถามยอดฮิตของ Hollyland Lark M2 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะพาหลาย ๆ คนเนี่ยมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับเจ้า Hollyland Lark M2 นี่ค่ะ ที่หลาย ๆ คนอาจจะมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการตั้งค่า การอัปเกรดเฟิร์มแวร์ การเชื่อมต่อของเขานะคะ วันนี้ค่ะฟ้าก็เลยมัดรวมคำถามและคำตอบไว้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาเริ่มต้นที่คำถามเกี่ยวกับการจับคู่หรือว่าการ pair กันก่อนเลยนะคะคำถามแรกค่ะ เราจะสามารถจับคู่หรือ pair เจ้า Lark M2 ได้ยังไง เจ้า Lark M2 โดยปกติแล้วนะคะ โดยเฉพาะเวอร์ชัน Camera เนี่ย หลังจากที่เรานำออกจากเคสชาร์จแล้ว เขาจะเชื่อมต่อให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ ส่วนในสมาร์ทโฟนเวอร์ชันนะคะ เขาจะจับคู่ให้เราทันที หลังจากที่เราเชื่อมต่อตัว RX เข้ากับโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ หรือในกรณีที่ 2 นะคะ ก็คือการเชื่อมต่อแบบ manual ค่ะ ให้เรากดปุ่ม pair ที่ตัว TX แล้วก็ตัว RX ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าไฟแสดงสถานะหยุดกระพริบเท่ากับว่าเราเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คำถามที่ 2 ค่ะ ในเมื่อ combo set เนี่ยเขามีตัว RX ให้เราเลือกถึง 3 เวอร์ชันใช่ไหมคะ แล้วเราสามารถแยกการใช้งานเป็น 2 ชุดได้หรือเปล่า สามารถทำได้ค่ะ เราสามารถแยกการใช้งานเป็น Camera Version 1 ชุด แล้วก็สมาร์ทโฟน 1 ชุดได้ หรือเราจะเลือกใช้งานเป็นสมาร์ทโฟนทั้ง 2 ชุดก็ทำได้ค่ะ วิธีการก็คือให้นำตัว TX แล้วก็ตัว RX แยกออกเป็น 2 ชุดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นำทั้ง 2 ชุดเนี่ยห่างออกจากกันประมาณ 2-3 เมตรนะคะ แล้วก็ทำการกด pair ใหม่ทั้ง 2 ชุดค่ะที่ตัว Camera Version เนี่ยหลังจากที่เรานำออกจากเคสชาร์จแล้ว เขาจะเชื่อมต่อให้โดยอัตโนมัติใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะให้เรานำตัวสมาร์ทโฟนเวอร์ชันกด pair ใหม่อีก 1 รอบ เท่านี้เราก็สามารถใช้ Hollyland Lark M2 ได้ทั้ง 2 ชุดแล้วค่ะ คำถามถัดมาค่ะ เราจะเปิดใช้งานโหมด ENC หรือว่า Noise Cancelling ต้องทำยังไง วิธีการก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เรากดปุ่มสีเหลืองนะคะ ที่ตัว TX หรือว่าตัว RX ตรงนี้ค่ะ 1 ครั้ง หลังจากนั้นนะคะ ให้เราสังเกตไฟสถานะ จะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเขียว เท่ากับว่าโหมด ENC หรือว่า Noise Cancelling พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการปรับระดับโหมด ENC หรือว่า Noise Cancelling ต้องทำยังไง ในการปรับระดับโหมด ENC หรือว่า Noise Cancelling นะคะ เราต้องปรับภายในแอปพลิเคชัน Lark Sound เท่านั้นค่ะ โดยให้เราเชื่อมต่อตัว RX เข้ากับสมาร์ทโฟนของเรานะคะ แล้วเข้าไปตั้งค่า ในส่วนของ Camera Version นะคะ ให้เราเชื่อมต่อโดยใช้สาย Type C to Type C จากตัว RX เข้าสู่สมาร์ทโฟนของเรา เท่านี้เราก็สามารถเชื่อมต่อได้แล้วค่ะ และภายในแอปพลิเคชันนะคะ เราสามารถปรับระดับได้ 2 ระดับค่ะ ก็คือระดับ strong กับระดับ weak ค่ะ และในตัว Camera Version เนี่ยสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Lark Sound ได้ไหม แล้วถ้าทำได้ทำยังไง สามารถทำได้ค่ะ วิธีการก็อย่างที่บอกนะคะ ก็คือให้เรานำตัว RX เนี่ยเชื่อมต่อโดยใช้สาย Type C to Type C เข้ากับสมาร์ทโฟนของเรา เท่านี้เราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าในแอปพลิเคชัน Lark Sound ได้แล้วค่ะ และเมื่อเราถอดสายนะคะ ตัว TX เนี่ยจะจดจำค่าล่าสุดที่เราตั้งไว้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ วิธีนี้เนี่ยยังรองรับแค่สาย Type C to Type C เท่านั้นนะคะ Type C to Lightning ยังไม่รองรับค่ะ ถัดมาก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเจ้า Lark M2 เนี่ยแบตเขาอึดมาก เขาสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราใช้งาน แล้วแบตสมาร์ทโฟนของเราจะหมด เราจะทำยังไง ง่ายๆเลยค่ะ ด้านข้างของตัว RX เวอร์ชันสมาร์ทโฟนนะคะ เขาจะมีพอร์ต Type C มาให้เราด้วย เราสามารถเสียบชาร์จที่ช่องนี้ได้เลยทำให้เราสามารถชาร์จไปใช้ไปไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่จะหมดเลยค่ะ กดถ่ายภาพหรือกด Record ที่ตัว TX ทำยังไง แล้วถ้าทำได้กดเริ่มไลฟ์ได้ไหม วิธีการกด Record หรือว่ากดถ่ายภาพที่ตัว TX นะคะ หลังจากที่เราเชื่อมตัว RX เข้ากับสมาร์ทโฟนแล้ว ให้เรากดที่ปุ่มด้านข้างที่ตัว TX 2 ครั้งแบบนี้ค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นการกด Record หรือว่ากดถ่ายภาพได้แล้วค่ะ แต่ในกรณีที่เรากดเริ่มไลฟ์ตอนนี้ฟังก์ชันนี้ยังไม่รองรับค่ะ หลังจากที่เรากด Record ไปแล้ว เราสามารถ Playback ได้เลยไหม เสียงออกเลยหรือเปล่า หลังจากที่เรา Record วิดีโอไปแล้ว เราสามารถ Playback ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเสียงจะออกที่ลำโพงสมาร์ทโฟนของเราเลย โดยที่เราไม่ต้องถอดตัว RX ออกให้ยุ่งยากเลยค่ะ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ต้องทำยังไง การอัปเกรดเฟิร์มแวร์นะคะ เราสามารถอัปเกรดได้ผ่านแอปพลิเคชัน Lark Sound ค่ะ หลังจากที่เราเชื่อมต่อตัว RX ไม่ว่าจะเป็น Camera Version หรือว่า Smartphone Version เข้ากับสมาร์ทโฟนของเราแล้วนะคะ ถ้ามีการอัปเกรดเฟิร์มแวร์เขาจะมีการแจ้งเตือนผ่านหน้าแอปพลิเคชันค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากดอัปเกรดได้ทันทีค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือคำถามและคำตอบของเจ้า Hollyland Lark M2 ที่ฟ้ามัดรวมเอามาให้ทุกคนได้รู้ในคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าหากใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลย ก่อนจากกันในคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง The Digital STM ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราอัปเดตสินค้า หรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ